กัน เนี่ยเหรอที่บอกว่ามีคนอื่นเลยขอเลิกกับฟ้า
ขอโทษนะครับ คนที่นอกใจเขาก่อนน่ะคือคุณพี่ไม่ใช่เหรอครับ
กัน เขาพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ใช่ เปอร์คนคุยใหม่ของผม
ฟ้าไม่เชื่อ กันไม่มีทางชอบคนแบบนี้หรอก
เหรอ แบบนี้ชัดเจนพอปะ ไปเถอะเปอร์
โอ้ ได้เลยครับที่รัก เดี๋ยวเปอร์คนนี้จะไปส่งให้ถึงเตียงเลย